สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง AYLHIN and LPS กันอีกแล้ว เย่ก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทอีกแล้ว โปรโมทกิจกรรมอีกแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมของช่อง LPS in dy TV เย่ ก็ เดี๋ยวนะ LPS in dy TV อยู่ไหนอะ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะเจอแล้ว นี่ไงกิจกรรมจากแอล
สวัสดีค่ะเราอินดี้และอยู่ในช่อง
พีเอส
LPS in dy TV นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมค่ะ ซึ่ง เอ่อ นั่นแหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรขยับจัดนะคะ
ลองฟังกันเลยนะคะ
ก็ ก็ เออไปดูรางวัลกันเลยนะคะ คือรางวัลค่ะ เป็นนกนะคะกับ ตัวนี้เป็นหมูนะคะ ก็เป็นสองรางวัลนี้นะคะ ก็ กติกานะคะก็คือ เป็นชื่อของคุณนะคะ แล้วก็อายุของคุณ แล้วก็ สีที่เรานะคะ เรานะคะ ไม่ใช่คุณชอบนะคะ เราชอบนะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ ที่เราชอบ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ก็ ไอ ดี ไลน์ ของคุณนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อยากได้ตัวไหนนะคะ ก็คืออยากได้ตัวไหนก็คือมีตัวนี้ใช่ไหมล่ะกับตัวนี้นะคะ ก็อยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มานะคะ เลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเลือกสองตัวแล้วก็จะตัดสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่โปรโมทกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะไม่ให้นะคะ ก็คือตัดสิทธิ์เหมือนกันนะคะ
ค่ะก็ LPS Indie บอกว่าถ้าไม่โปรโมทก็จะคือตัดสิทธิ์ออกเลย ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โปรโมทกิจกรรมให้แล้ว ก็ตามนี้นะ เม้นอะไรไปแล้ว เต็มเต็มหลายๆอย่าง ค่ะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe LPS in dy TV เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย